เรากำลังจะไปดำน้ำกับบริษัทซีคิงนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องห่วงครับ ใครที่ว่ายน้ำไม่เป็น แต่ถ้าได้ลงน้ำก็ได้ถ่ายรูปกับปลาแน่นอนนะครับ
ไกด์วันนี้ของเราชื่อพี่ก๊อฟนะคะ บริการดีมากเลย
ยินดีต้อนรับสู่เกาะอะไรนะ อะไรนะ
ทะลุ
ทะลุหันหน้ามาหน่อย ทำไม่รู้นี่ทะลุ
เรามากันแบบจอยทริปนะคะ หัวละ 600 บาทเท่านั้นนะคะ มีอาหารกลางวันก็คือข้าวกล่องนะคะ ผลไม้ต่างๆ แล้วก็น้ำอัดลมน้ำเปล่าไว้บริการให้พวกเรานะคะ แถมอีกอย่างหนึ่งคือมีผ้าเช็ดตัวให้พวกเราด้วย พร้อมบริการถ่ายรูปใต้น้ำกันแบบฉ่ำๆกันเลยค่ะ
เราอยู่กันที่เกาะทะลุนะคะ มีเด็กตามอยู่ตัวหนึ่งต่อยอยู่นั่นแหละ ตามต่อยแม่อยู่นั่นน่ะ
ร้อนมาไปเถอะ
เมื่อทานอาหารกลางวันกันเสร็จแล้วเตรียมไปลงน้ำกับพวกเราได้เลยค่ะ ไปดูโลกใต้ทะเลเกาะทะลุกันนะคะ จังหวัดระยองว่าสมบูรณ์แค่ไหน สวยแค่ไหนไปดูกันค่ะ อากาศและแสงแดดก็เป็นใจให้พวกเรามากๆเลยนะคะ วันนี้เรามาดำกันรอบเช้า โอ้โห น้ำใสมาก มองเห็นกระปังหาอย่างชัดเจนเลยค่ะ จุดหมายในการดำน้ำของเราวันนี้นะคะ เราจะไปดำดูรูเกาะทะลุกันค่ะ เรากำลังดำกันเพลินๆนะคะ เพื่อที่จะไปดูรูเกาะทะลุ อยู่ๆก็มีเรือสปีดโบ๊ทนะคะ แล่นเข้ามาในทุ่น อันตรายมากๆเลยนะคะ เป็นอันตรายต่อนักดำน้ำมากๆ
มาดู เกาะทะลุนะครับ เราจะไปแต่ว่าเรือมาจอดใกล้มาก คนดำน้ำก็ดำไม่ได้ อะไรเนี่ย เนี่ย
เด็กๆอยากกลับแล้ว
เกาะทะลุ ลอยตัวกลับนะค่อยๆไม่ต้องรีบ
ลอยตัวไป
นี่ครับเกาะทะลุ ยกมาถ่ายลงคลิปมา เดี๋ยวมา นี่ครับเกาะทะลุนะครับ
เขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลัง สี่คน ว่ายมาคราวนี้
อันตรายโคตรอันตราย
เห็นลูกป่ะเห็นลูกหน่อย มาแล้วว่ายกลับแล้ว
ไปได้มา
เราต้องหาตะคริวจะกินอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้นี่ปล่อยตัวแล้วงี้ปล่อยตัวขากลับปล่อยตัวแล้วเด็กๆเงยหน้าขึ้นไปก่อนคิดชี้
เลี้ยวขวาขึ้นมา อ่ะเงยหน้าก่อนเงยหน้าก่อนมองกล้องก่อน
ชี้คิด
มองกล้องก่อน
นี่ครับ เกาะทะลุนะครับโอเคได้ ค่อยๆกลับนะอันนี้ปล่อยตัวสบายเลย
ใช้นะครับผมและทีมงานจริงๆขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
ดำน้ำเสร็จแล้วครับ